ดีค่ะ สมคิด บุหงาชาตินะคะ ประธานเดอะโฮปสงขลานะคะ องค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์นะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกรงดักนะคะ ว่าเราจะดักสุนัขแมวหรือว่าสัตว์ในธรรมชาตินะคะ ที่อยู่ในพระราชบัญญัติอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ จากประสบการณ์ของการใช้กรงดักมาหลายปีนะคะ แล้วก็เราก็ได้ลงกรงดักแทบจะทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีทั้งการที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์จริง จะนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้ทราบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะขอพูดว่ามาตรา 3 พูดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ ได้กล่าวถึงคำว่าสัตว์ในพระราชบัญญัติคืออะไรนะคะ สัตว์ในพระราชบัญญัตินี้เป็นสิ่งมีชีวิตมีลมหายใจแล้วก็มีความรู้สึกนะคะ รวมถึงสัตว์ที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของด้วยนะคะ และรวมถึงสัตว์ที่อาศัยตามธรรมชาติตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นลิงก็เป็นสัตว์ในพระราชบัญญัติเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นการทารุณกรรมคืออะไรนะคะ การทารุณกรรมหมายความว่าการกระทำหรือไม่กระทำอะไร ให้ที่สมควรกระทำให้กับสัตว์แล้วไม่ทำและทำให้เกิดการเจ็บป่วยทรมานหรือว่าตายนะคะ อันนั้นถือว่าเป็นการทารุณกรรมต่อสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นพนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องตระหนักถึงคำว่าทารุณกรรมคืออะไรด้วยนะคะ และสวัสดิภาพของสัตว์คืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องกรงการกรงดักเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการดักกรงนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องใช้ขั้นตอนแรกก่อนนะคะ อย่างเช่นว่าสุนัขและแมวเนี่ย เราจะต้องใช้วิธีโดยการความคุ้นเคยกับเขาก่อน เราใช้กรงธรรมชาติก่อนโดยการจับต้องเขาและอุ้มเขาเข้ากรงนะคะ เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรู้สึกกลัวนะคะ เพราะว่าการใช้กรงดักนั้นขอให้เป็นก่อนที่จะถึงขั้นตอนการยิงยาสลบ การใช้กรงดักทำให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นมานะคะ แล้วก็เขาจะกลัวที่แคบกลัวกรงนะคะ แล้วก็กลัวเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เป็น choice หลังๆก่อนนะคะ choice แรกเราจะใช้วิธีในการความนุ่มนวลก่อน ถ้าเราสามารถคุ้นเคยกับเขาจับเขาได้แล้วก็เอาเขาอุ้มเขาเข้ากรงนะคะ หรือไม่ก็เปิดกรงธรรมดา แล้วก็เอาอาหารใส่ แล้วก็ล่อให้เขาเข้ากรงแล้วค่อยๆ ปิดกรงนะคะ เราต้องทำด้วยความนุ่มนวลเพราะว่าถ้าเราไปทำโดยการใช้กรงดักเลยเนี่ย การใช้กรงดักนั้นประตูมันจะปิดแรงมาก พอแรงมากเนี่ยน้องหมาน้องแมว หรือว่าสัตว์ทุกชนิดจะเกิดความกลัว ทันทีตกใจแล้วเขาจะดีดดิ้นมากเลยในกรงทำให้เกิดอุบัติเหตุในกรงได้ ถ้ากรงนั้นไม่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ไม่แข็งแรงพอนะคะ เราก็จะมาดูว่ากรงที่ควรที่จะใช้กับสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยควรจะเป็นกรงชนิดไหนนะคะ หรือว่ากรงในส่วนของศูนย์พักพิงด้วยนะคะ ควรจะเป็นกรงลักษณะไหนนะคะ ถ้าเป็นส่วนของสุนัขนะคะ ซี่ของกรงควรจะเป็นซี่ประมาณนี้นะคะ เป็นซี่กรงตันเหล็กตันนะคะ ซี่ แล้วมีช่องไฟของช่องว่างระหว่างซี่เนี่ยประมาณ 5 เซนไม่เกิน 7 เซนถ้าเกินกว่านั้นอ่ะ หัวของสุนัขอาจจะออกมาได้นะคะ หรือว่าลูกสุนัขอะไรอาจได้รับอันตรายได้ แต่กรงพวกนี้ไม่เหมาะสำหรับลูกสุนัขนะคะ ถ้าอยู่ในศูนย์พักพิงเราไม่ควรใช้กรงแบบนี้ในลูกสุนัข เพราะถ้าเขายื่นมือออกไปก็โดน สุนัขตัวใหญ่กัด ยื่นหัวออกไปก็โดนกัดนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับสุนัขโตนะคะ เราก็จะมีซี่ตันนะคะ แล้วก็ให้ช่องไฟประมาณ 5-7 เซนนะคะ ซึ่งจะเป็นกรงที่ปลอดภัยนะคะสำหรับสุนัขนะคะ แล้วถ้าสมมติเรามาทำกรงดักให้สุนัขนะคะ เราก็ควรจะเป็นกรงดักลักษณะเดียวกันนะคะ อันนี้กรณีที่เป็นกรงดักสุนัขก็ต้องเป็นซี่ตัน เพื่อว่าถ้าเขากัดอะไรจะไม่บาดเจ็บนะคะ แล้วเขาเอามือออกมาได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นดักในป่า เราไม่ควรใช้ เพราะว่าการดักในป่าอาจจะมีสัตว์ร้ายเข้าไปได้ อันนี้เหมาะสำหรับดักในพื้นที่กว้างและมีคนอยู่นะคะ มีอย่างเช่นแถวบ้านคน และมีคนเดินผ่านไปผ่านมา เราสามารถใช้กรงแบบนี้ได้นะคะ กรงที่ไม่ควรใช้กับสุนัขนะคะ ลักษณะซี่กรงแบบนี้ไม่ควรใช้ เพราะซี่กรงแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่ามันเป็นซี่เล็ก ซี่บาง มันเหมาะสำหรับใช้กับ ประมาณแมวหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ มันไม่เหมาะสำหรับประเภทของสุนัขนะคะ เพราะถ้าเขากัดทีก็ขาดเลย และเป็นอันตรายกับเขาด้วยนะคะทำให้บาดเจ็บที่ปากที่อะไรได้ แล้วก็กรงอีกชนิดหนึ่งนะคะ เหล็กอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ควรใช้กับสุนัขนะคะ คือเหล็กแบบนี้นะคะ ที่เป็นซี่แบบนี้ค่ะ ไม่ควรใช้นะคะ เพราะหนึ่งก็คือถ้ากัดมาแล้วก็คือทำให้เขาบาดเจ็บ แล้วก็ไม่สามารถทานน้ำหนักของการกัดของสุนัขได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเหมาะสำหรับที่จะใช้กับ สัตว์ที่ประเภทที่ว่าไม่ได้กัดนะคะ แล้วก็เป็นใส่แล้วก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรมาก เราสามารถใช้ได้ แต่สุนัขไม่เหมาะนะคะ ขนาดแมวเองก็ถ้าเป็นแมวตัวเล็ก ๆ ก็ไม่เหมาะที่จะใช้กรงแบบนี้นะคะ เขาสามารถรอดได้และอันตรายนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดูลักษณะของกรงที่คิดว่าเหมาะสมนะคะ กรงที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ทุกชนิดเลยทุกประเภทเลยนะคะ และปลอดภัยกับเขานะคะ ก็คือกรงซี่เล็กมากๆ ซี่นี้เล็กมากๆเลยเป็นตะข่ายถี่เลยนะคะ ตะข่ายถี่ ซึ่งกรงลักษณะเนี้ยนะคะ สัตว์ร้ายก็เข้าไปไม่ได้นะคะ ต่อให้เราค้างคืนไว้เขาก็ปลอดภัยนะคะ และตัวเขาเองก็ไม่สามารถยื่นแขนยื่นอะไรออกมาได้ตัวใครก็ทำอันตรายเขาไม่ได้ ต่อให้เราไว้ค้างไปประมาณ 3 ชั่วโมงเขาก็ยังปลอดภัย แต่ข้อสำคัญคือต้องมีหลังคาให้เขานะคะ ต้องมีที่กำบังแดดให้เขา แล้วก็อย่าให้ฝนสาดเราถึงจะค้างเขาไว้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าฝนสาดหรือว่าแดดยังโดนยังไงเราต้องเฝ้า นะคะคำว่าดักกรงนี้ยังไงก็ต้องเฝ้านะคะ เราไม่ควรที่จะทิ้งเขาไว้ตามลำพัง และถ้าเป็นกลางคืนไม่มีคนเฝ้าก็ควรจะไม่ควรจะดักนะคะ ถ้าหากไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัย แต่ถ้าเป็นที่ที่ปลอดภัยอย่างเช่นว่ามีหลังคาอะไรเนี่ยสามารถที่จะดักได้ และมีคนอยู่นะคะ พอรู้ว่าสุนัขเข้าหรือว่าแมวเข้าเราก็จะได้ย้ายเขาเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัย ถ้าอย่างนั้นดักกลางคืนได้นะคะ ค่ะ อันนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ที่มีความปลอดภัยในลักษณะของซี่กรงต่างๆนะคะ แต่การที่เราจะดักกรงสัตว์ทุกชนิด เราต้องเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งก่อน คือการใช้การอุ้มเขาเข้าสู่กรงล่อเขาเข้าสู่กรงและปิดเบาๆนะคะ เพื่อให้เขาเกิดความรู้สึกว่าไม่กลัวเราด้วย แล้วก็ไม่กลัวกรงด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สองถ้าเราดักจับเขาไม่ได้จริง ๆ เราถึงจะเข้าสู่กรงดักอัตโนมัติ กรงดักอัตโนมัติเนี่ยคนที่จะใช้ต้องเป็นคนที่หนึ่งมีความรู้ในเรื่องของการใช้นะคะ เพราะเรามีโอกาสได้แค่ครั้งเดียว ถ้าหากว่าเราตั้งดักผิดปกติขึ้นมา อย่างเช่นว่าดักแล้วไม่สามารถทำสุนัขเข้าไปแล้วเกิดปิดไม่ดีใช่ไหมคะเขาหลุดออกไปเขาจะไม่เข้าอีกเลย เพราะฉะนั้นความรู้ของคนที่ใช้ในกรงดักนี่สำคัญมากเลยนะคะสองก็คือความมีเมตตานะคะ ความมีเมตตา เมื่อเรารู้ว่าการใช้กรงดักทำให้เขาเกิดความกลัว ความเครียด เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายเขาออกจากกรงดักให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ย้ายไปในที่ที่ปลอดภัยก็คือไม่โดนฝน ไม่โดนแดด เพราะฉะนั้นการใช้กรงดักต้องเฝ้านะคะ ต้องเฝ้าระวังนะคะ ยกเว้นว่าเราไปดักในแถวบ้านคน แล้วเรามีคนที่เราไว้ใจนะคะ เราก็ฝากเขาให้เบอร์โทรเขาไว้ แล้วบอกเขาว่าถ้าเห็นน้องหมาเข้าน้องแมวเข้าให้รีบบอกทันที แล้วทางเราจะต้องรีบมาย้ายเขาออกทันที เพราะการย้ายออกทันทีมันจะดีในแง่ที่ว่าถ้าแถวนั้นมีสุนัขหลายตัวนะคะ เขาจะไม่เกิดความกลัวและต่อไปเนี่ยสุนัขตัวอื่นก็ยังสามารถเข้ากรงได้ แต่ถ้าเรายังปล่อยให้ค้างไว้ สุนัขที่เข้ากรงเขาจะกลัว เขาจะร้องเขาจะตะเกียกตะกายนะคะ จนกระทั่งสุนัขเพื่อนๆเห็น หลังจากนั้นแล้วเราจะดักเพื่อนๆเขาไม่ได้ด้วยนะคะ ข้อเสียตรงนี้ด้วยนะคะ และในส่วนของการใช้กรงดักนอกเหนือจากความมีเมตตาที่ต้องรีบเอาเขาออกให้เร็วที่สุดแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือมีความซื่อสัตย์นะคะ หมายความว่าถ้าหากเรารู้ว่าการใช้กรงดักแล้วอ่ะ มันทำให้เกิดอันตรายต่อสัตว์ เราต้องหยุดการใช้ก่อนนะคะ แล้วนำไปสู่การคิดว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าหากว่าเรายังจำเป็นต้องดักสัตว์นั้นอยู่ เราต้องเข้าสู่การปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงว่าสถานที่มันไม่เหมาะสมไหมใช่ไหมคะ อุปกรณ์มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า ถ้ามันไม่เหมาะสมเราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ทันทีนะคะ ไม่ควรที่จะนำทำไปใช้ต่อเนื่อง ทั้งที่รู้แล้วว่ามันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็การแก้ไขเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ เพื่อต้องมาประมวลความคิดดูว่า เอ๊ะทำไมกรงนี้ถึงทำให้เกิดอันตรายต่อสัตว์ได้นะคะ แล้วมีทีมงานที่ต้องรักสัตว์นะคะ ในการดูแลเมื่อเราใช้กรงดัก ทีมงานสำคัญมากเลยค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำกันได้แค่คนสองคน กรณีที่เราดักกรงเราจะต้องมีการสับเปลี่ยนกันเพื่อการเฝ้านะคะ และถ้าเรารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะดูแลได้เราต้องปิดกรงเพื่อหยุดการดักไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันเกิดอันตรายต่อสัตว์ได้ตลอดเวลาเมื่อสัตว์อยู่ในกรงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่า ตอนนี้มันมีกระแสของลิงใช่ไหมคะ ที่อยู่ในกรงดัก แล้วน้องตายในกรงดักนะคะ คือจริงๆ การทำหมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวหรือว่าลิงก็ควรทำหมัน การทำหมันเป็นการแก้ที่ต้นเหตุของปัญหา แต่เราจะทำยังไงในการทำหมันขั้นตอนของการจับให้เขาปลอดภัยนะคะ เพราะนั้นพนักงานเจ้าหน้าที่หรือว่าประชาชนที่จะจับน้องหมาน้องแมวน้องลิง ยังไงก็ตามต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะ ถ้าหากเราจับไปแล้วเขาตาย หรือว่าสวัสดิภาพในขณะที่จับแล้วไม่ดี มันก็ผิดกฎหมายพรบทารุณกรรมสัตว์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการขนย้ายสัตว์ก็พระราชบัญญัติมาตรา 24 ถ้าเราเกิดจับแล้วเราขนย้ายไม่ดีสัตว์หลุดสัตว์อะไรก็ถูกมาตรา 24 เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามอ่ะการที่จะจับสุนัขเข้าสู่การทำหมันเนี่ยค่ะ เราต้องวางแผนให้ดีก่อน ว่าเราจะจับเขาอย่างไรที่จะทำให้เขาปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องแมวหรือว่าน้องลิง อย่างเช่นลิงที่เป็นกระแสอยู่ทุกวันนี้นะคะ คือน้องที่โดนจับเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วโดยใช้ซี่กรงแบบนี้ จากประสบการณ์ของการดักกรงนะคะ เคยไปดักสุนัขบนเขาคอหงส์นะคะ แล้วก็พบว่ามีกรงตอนแรกเราใช้กรงแบบนี้นะคะ เราใช้กรงแบบซี่ห่างนะคะ และลิงเข้านะคะ ลิงเป็นลิงตัวใหญ่เข้า พบว่าจ่าฝูงพยายามมาช่วย ก็เลยเอาหัวเนี่ยค่ะ ลอดเข้าไป พยายามจะดึงเพื่อนออกมา สุดท้ายลิงที่มาช่วยค้างอยู่ที่ตรงซี่กรงระหว่างซี่กรงนี้นะคะ ดีที่ว่าเราเฝ้าอยู่นะคะ เราก็สามารถช่วยน้องออกมาช่วยน้องได้ แล้วก็ปล่อยลิงข้างในออก แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ รู้แล้วว่ากรงเนี่ยมันมีปัญหาแล้วก็เราเฝ้านะคะ หลังจากนั้นเราก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาใช้กรงนี้แทนนะคะ ซึ่งเป็นกรงซี่เล็กเล็กมากๆเลย ขนาดนิ้วชี้ก็ยังโผล่แทบไม่ได้นะคะ แต่ลมผ่านได้ดี แล้วเอาพลาสติกใสนะคะ วางด้านบน ปกคลุมไว้ด้านบนเพื่อไม่ให้ฝนโดนเขานะคะ แล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้กรงนี้สำหรับสุนัข เพราะเรารู้ว่าบนเขามีลิงเยอะ แล้วมีการปรับเปลี่ยนกันเฝ้านะคะ ทุก 4 ชั่วโมงนะคะ และหลังจากนั้นตอนคืนเราสามารถไว้เขาได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเรามีหลังคาให้เขาโดยเป็นพลาสติกใสคลุมอยู่นะคะ แล้วก็กันลมด้านข้างให้เขา แล้วมีอาหารเพียงพอในกรงนะคะ เราจะใส่อาหารให้เพียงพอ ถ้าหากว่าเรามาช้าอย่างน้อย น้องลิงน้องหมาที่ถูกเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยเขาได้กินอาหารและน้ำอยู่ในกรงนะคะ เพราะเป็นกรงขนาดใหญ่นะคะ นี่คือกรงขนาดใหญ่จับได้ตัวเดียวค่ะ ยกเว้นเขาเข้ากันสองตัวสามตัวก็จับได้นะคะ แต่เราตั้งใจจะจับสุนัขนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าต่อให้ลิงเข้าไปนะคะ นี่คือตัวลิงเข้าไปเขาก็ปลอดภัย เพราะว่าหมาก็ทำอะไรเขาไม่ได้ งูก็ทำอะไรเขาไม่ได้ สัตว์ทุกชนิดทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาปล่อยเขาหลังจากที่ว่าเราผ่านช่วงการจับ เพราะปกติลิงจะไม่ค่อยเข้ากลางคืน เขาจะเข้าตอนเช้า เพราะฉะนั้นพอถ้าสมมติเราตั้งใจจะจับสุนัข เราค้างกรงเอาไว้นะคะ แล้วพอตอนเช้าเนี่ยเราต้องไปแต่เช้านะคะ ประมาณ 6 โมงเช้า เพื่อว่าไม่ให้ทันลิงเข้าก่อนนะคะ แล้วเราจะได้มาช่วยทัน ถ้าสมมติว่าลิงเข้านะคะ แต่ต่อให้เขาเข้าถ้ากรงแบบนี้เขาก็ปลอดภัยค่ะ เพราะไม่มีสัตว์ไหนที่จะทำอะไรเขาได้ แม้แต่ลูกลิงก็ออกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้กรงดักอย่างไรก็ต้องให้คำนึงถึงความปลอดภัยของสัตว์ที่อยู่ในกรงด้วยนะคะ ส่วนเราย้อนกลับมาดูของน้องลิงตัวนี้นะคะ ที่เป็นกระแสอยู่ว่าทำไมน้องถึงยื่นแขนออกมา แล้วทำไมน้องถึงโดนเนื้อเละออกไปข้างนอก จากประสบการณ์ของการใช้กรงแบบนี้นะคะ คือลิงอะค่ะ เวลาเพื่อนเขามาช่วย ก็เป็นไปได้ว่าเขาพยายามยื่นมือเข้าหาเพื่อนเขา แล้วเพื่อนพยายามดึงมือเพื่อนออกมา แต่ปรากฏว่าพอดึงสุดแล้วอะมันเกิดล็อก น้องลิงอาจจะดึงมือกลับไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็อาจจะโดนค้างอยู่ทั้งคืนนะคะ ตั้งแต่วันพฤหัสไปจนถึงวันศุกร์ ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีสัตว์ร้ายที่กินเนื้อ อาจจะไม่ใช่หมาก็ได้นะคะ เพราะว่ากระดูกเขาอยู่ครบ ปลายมือเขาก็ยังมี แต่เนื้อเขาหายในส่วนของหลังจากมือขึ้นไป จนถึงหัวไหล่ใช่ไหมคะ เป็นไปได้ไหมว่าแถวนั้นมันมีสัตว์กินเนื้ออย่างอื่นที่นอกเหนือจากสุนัขอีก เพราะถ้าเป็นสุนัขจริงทำไมกระดูกไม่หายไปด้วย เพราะถ้าสมมุติว่าสุนัขกินขนาดเนี้ยสองแขนสองข้างเลย น่าจะเป็นสุนัขหลายตัวและดึงกัน กระดูกก็น่าจะหลุดออกมาด้วยนะคะ อันนี้ฝากให้คิดดูด้วยนะคะว่ามันน่าจะเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นการที่ไปดักที่โรงเรียนต่างๆนั่นนะคะ ก็ขอให้ทางผู้ดักนะคะต้องมีความ เขาเรียกว่าอะไรคะแก้ไขเมื่อเกิดเหตุการณ์ และหยุดทำทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่มันโหดร้ายแบบนี้ และหวนกลับมาคิดว่าเราจะแก้ไขยังไงเพื่อให้มันปลอดภัยสำหรับสัตว์ที่เราดักนะคะ อันนี้ขอให้เป็นบทเรียนกับทุกคนนะคะ และขอให้อย่าใช้กรงแบบนี้กับสัตว์ทุกประเภท แม้แต่ลูกหมา ลูกแมวนะคะ ลูกลิง ทุกอย่างก็ไม่ควรใช้กรงแบบนี้นะคะ แม้แต่ในศูนย์พักพิงก็ไม่ควรใช้แบบนี้ เช่นกันที่เป็นซี่แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้บาดเจ็บมาเยอะแล้วนะคะค่ะ นี่เราก็มาพูดถึงว่าสัตว์เป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งแวดล้อม ลิงก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาเขาไปทำหมันแล้วนะคะ เราก็ควรเอาเขากลับมาอยู่ที่เดิม เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาจะได้เป็นกันชนไม่ให้ลิงจากในป่าออกมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเอาลิงบริเวณที่เคยอยู่ในบริเวณพื้นที่กับประชาชนแล้วเอาออกไป ลิงที่อยู่ในป่าออกมา เขาอาจจะมีพฤติกรรมที่ยังไม่คุ้นกับคนใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เกิดความก้าวร้าวได้ เพราะฉะนั้นลิงกับสุนัขกับแมวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำหมันทำวัคซีนให้เขาเรียบร้อย เราก็ควรเอาเขามาปล่อยไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาเมื่อเราเอาเขามาปล่อยไว้ที่เดิม เราลองมาคิดดูว่า การถ้าหากว่านี่ขอฝากไว้นะคะ ถ้าเรามีการทำรางอาหารไว้ในป่านะคะ แล้วให้ทุกคนอ่ะเอาอาหารไปไว้ในป่า คนที่รักสัตว์นะคะรักลิง เอาไปอาหารไปให้เป็นเวลา สมมติว่าเราให้เช้ากับเย็นเนี่ยลิงส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกมารบกวนประชาชนนะคะ ก็เหมือนกับสุนัขเลยค่ะถ้าเขามีที่กินอาหารแล้วเขาก็จะเฝ้าที่กินอาหารของเขานะคะ เพราะฉะนั้นฝากทางหน่วยงานรัฐนะคะ และประชาชนทุกคน เราลองคิดดูสิคะว่าเราแก้ปัญหาวิธีนี้ดีไหมคะแล้วนอกเหนือจากประชาชนแล้วถ้าบริเวณบ้านที่อยู่ใกล้ๆอะค่ะ เราลองทำตาข่ายดูไหมคะ ที่ตาข่ายล้อมบริเวณไหนที่เราไม่อยากให้เขาเข้า ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพราะยังไงลิงทั้งเขาเราไม่สามารถที่จะจับเขาออกได้แน่นอนนะคะ และการจับลิงไปทำหมันแล้วบอกว่าถ้าลิงไม่เข้าพวกก็ไปอยู่ที่โตนงาช้าง เรารู้ได้ยังไงว่าลิงไม่เข้าพวก เพราะว่าเราจับไปแค่ทีละตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อลิงเขาถูกจับออกไปเขาควรกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ ฝากตรงนี้ด้วยนะคะ